แรงขนาดเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยก็จะกระโดดทำไมวะเนี่ย Very High ครับผม นี่ตามนี้เลยแต่ถ้าอ่ะนี่ครับผมลองวิ่งข้างนอกให้ดูก่อนแล้วกันนะผม frame rate ก็อยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ดสิบ เฟรมเลยนะครับ ถ้าบวกกันนี่ frame rate น่าจะ drop ลงมาหน่อยโหตัวนี้เนี่ยตัวดูสเปคเลยเนี่ย นี่ครับ ตรงเนี้ยมันค่อนข้างกินสเปคครับตรงพวกหลอดไฟอะไรเงี้ยเป็น mod เสริมเข้ามานะ ถ้าตอนกลางวัน frame rate จะพุ่งกว่านี้นะทุกคน ปิดเงาคือแบบ frame rate พุ่งปี๊ดป๊าดอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ เนี่ยครับ แปดสิบเฟรม เนี่ยครับเออเห็นไหม ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ปิดเงา นี่ ได้สบายครับผม ultra ครับนี่ เป็นไงด่านทะเลทราย แปดสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรมคือลื่นหัวแตกครับทุกคนเนี่ย คานก่อนคานก่อน นะครับโหร้อยสี่สิบเฟรมร้อยห้าสิบเฟรม พวกสิ่งก่อสร้างอยู่แถวแบบต้นมงต้นไม้อะเห็นแวบๆมีหน้ากากเห็นด้วยเห็นไหมมีหน้ากากด้วยอ่าอ่าโดยรวมแล้วเกม SCUM ก็ เล่นได้สบายครับผม sniper เหรอต้องโดดกระโดดยิงนี่ลั่นไปเลยหัวแตก อุ้ยอุ้ย นี่ นี่ ช่วงนี้เขา top form นี่เอาวะโชว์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 เอาไปไหนกันหมดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โห วิ่งมาตายชัดๆสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดสเปคคอมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะผมในส่วนของงบประมาณนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดู ซี พี ยู ที่เราใช้กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรผมในส่วนของ ซี พี ยู นะครับผมก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะผมจะเป็น ไอ สาม Gen สิบสองนะผม ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เอฟ สี่ Core แปด เทสามารถลุยเกมที่เขาฮิตฮิตกันในปัจจุบันเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะไม่ว่าจะเป็น FiveM พับจี Valo Apex หรือว่าจะเป็นเกมที่กิน ซี พี ยู หนักๆอย่างเช่น Battlefield หรือว่า Warzone อะไรเงี้ยเล่นได้สบายผมชิวๆจับคู่กับการ์ดจอได้แทบทุกตัวเลยนะในปัจจุบันนี้นะผมถือว่าเป็น ไอ สาม Killer ไอ สาม ที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะผมแรงกว่า ไอ เจ็ด รุ่นก่อนๆเยอะเลยนะครับต่อมาเป็นส่วนของเมนบอร์ดนะผมก็เป็น เอส หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับบอกเลยว่าเมนบอร์ดตัวนี้โคตรคุ้มเลยนะครับสามารถใส่ ไอ สาม ไอ ห้า หรือว่าจะเป็น ไอ เจ็ด ก็ยังได้ผมพอร์ตการเชื่อมต่อเพียงพอนะผมภาคจ่ายไฟเพียงพอนะผมประหยัดงบเลยเราสามารถเอางบไปยัดการ์ดจอยัดแรมยัดความจุ SSD ก็ยังได้นะครับในส่วนของ การ์ดจอนะผมวันนี้adpok มีการ์ดจอมานำเสนอนะผมนั่นก็คือการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ หก กิกนั่นเองนะครับผมถ้าไล่ระดับความแรงนะผมก็จะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ ที ไอ นะครับผมแล้วก็ขยับไปเป็นพวก สองพัน หกสิบ สามศูนย์ห้าศูนย์ ประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้ยังแรงอยู่นะครับ สามารถปรับ Very High หรือว่าปรับ Ultra ได้ในหลายๆเกมในวันนี้ผมจะมาทดสอบกันให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะผมก็จะเป็นแรม สิบหกกิกบัส สามพันสองร้อย ผมสามารถลุยเกมที่กินแรมหนักๆได้อย่างสบายๆเลย ผมช่วยให้การเล่นเกมเนี่ยมันไม่ค่อยกระตุกมันไม่ค่อย lag นั่นเองนะครับผมเล่นเกมได้ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของการเก็บข้อมูลนะผมก็ใช้เป็น SSD M ทู ความจุถึง ห้าร้อยกิกลงได้หลายเกมเก็บไฟล์ได้หลายไฟล์เลยเยอะๆ ใช้งานกันได้อย่างยาวๆไม่ต้องอัปเกรดบ่อย ผมในส่วนของ power supply ก็เป็นตัวเริ่มต้น หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับในส่วนของเครื่องนี้นะครับผมก็สามารถต่อหน้าจอได้สูงสุดถึง สี่ หน้าจอนะครับเอาละครับ เครื่องนี้จะเร็วแรงขนาดเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยก็จะกระโดดทำไมวะเนี่ย เอาละแล้วก็มาเล่นกับเกม จี ที เอ วี FiveM เกมแรกกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มืดๆด้วย แล้วก็อยู่ตรงเลเบลคนเยอะๆนะ frame rate ถ้าผมเดินเข้าไปตรงนั้นอาจจะ drop หน่อยนะครับ เพราะว่าผมปรับปรับสุดเลยอ่ะ คนในประเทศตอนนี้ สี่ร้อยยี่สิบห้า คนนะครับอ่าผมแบบออกมาข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวแบบเปิดคลิปมา frame rate เนาะเดี๋ยวจะตกใจกันนะครับ อ่ะ นี่ครับกราฟิกนะครับผมไม่จกตานะ Very High ครับผม นี่ตามนี้เลยแต่ถ้า การปรับตั้งค่าแนะนำผมแนะนำปรับ High เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับแต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับประเทศที่เราไปด้วย ถ้าประเทศไหนคนไม่เยอะนะครับมดไม่เยอะก็ frame rate พุ่งๆเลยนะผมอย่างเช่นพวกเซิร์ฟ boxing อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมขอลดเสียงหน่อยแล้วกัน อ่ะนี่ครับผมลองวิ่งข้างนอกให้ดูก่อนแล้วกันนะผม frame rate ก็อยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ดสิบ เฟรมเลยนะครับ ถ้าบวกกันนี่ frame rate น่าจะ drop ลงมาหน่อยนะครับนี่นี่อยู่ข้างนอกนะยังไม่ได้เข้าไปสูงสิงที่เลเบลนะครับ นี่ครับแค่หันไป frame rate ก็ลดเหลือแค่หกสิบแล้วนะครับอ่ะเข้าไปครับผม frame rate ตอนนี้ประมาณห้าสิบเฟรมครับเหลือสี่สิบแล้ว นี่ครับเหลือ สามสิบสี่สิบ เฟรม อ่า นี่ครับ อยู่ในดงโปเกมอนเหลือประมาณสามเหลือ สามสิบสี่สิบ เฟรมนะครับ ซี พี ยู ไอ สาม สี่ core แปด thread นะครับ ทำงานประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่แตะร้อยยังไหวอยู่ครับผมสบายครับผมโอ้โหตัวนี้เนี่ยตัวดูดสเปคเลยเนี่ย นี่ครับ ตรงเนี้ยมันค่อนข้างกินสเปคครับตรงพวกหลอดไฟอะไรเงี้ยเป็น mod เสริมเข้ามานะ ถ้าตอนกลางวัน frame เนี่ยจะพุ่งกว่านี้นะทุกคน อ่ะ เรามีวิธีแก้ครับผมถ้าแบบเออมันหน่วงแบบเนี้ยก็แนะนำปิดเงาเลยปิดเงาคือแบบ frame rate พุ่งปี๊ดปาร์ตอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ เนี่ยครับ แปดสิบเฟรม เนี่ยครับเออเห็นไหม ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ปิดเงา นี่ ได้สบายครับผม เป็นไงทุกคน ลื่นๆครับผมสามารถ stream ได้ด้วยนะครับใช้การ์ดจอในการ live stream อ่า ถ้าตอนกลางวัน frame rate พุ่งกว่านี้นะครับ นี่ขนาดปิดเงายังสวยเลยนะทุกคน ผมจะลองแบบเปิดเงาแบบสัก อ่า normal ดูสิ ปั๊บ นี่ครับปรับเงา normal นะ อืมก็ โดยรวมแล้วถือว่าเล่นลื่นหัวแตกเลยครับผมถ้า ปรับเป็น normal เนี่ย frame rate น่าจะ ปิ่มปิ่มหนึ่งร้อยหรือว่าบางทีอาจจะทะลุร้อยเลยก็ได้อันนี้จะตายแล้วไม่ได้กินข้าวแน่เลยนะ ครับอ่า FiveM นะครับประมาณนี้ครับเล่นได้ชิวๆสบายๆเหลือๆโอ้ชิบหายแล้วชนกันอีกเขาจะตีผมไหมเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องเข้าไปในเมืองก็น่าจะรู้แล้วครับผม frame rate น่าจะพุ่งกว่านี้เพราะว่าอยู่ตรงนี้คือแบบแทบจะกินสเปคสุดใน ประเทศนี้แล้วนะครับกับประเทศ Unique City
ตัวนี้
คนในประเทศสี่ร้อยคน โดยรวมแล้วเล่นได้สบายครับผมลื่นด้วยแทบจะไม่ lag แทบจะไม่กระตุกเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราอ่าวิ่งออกไปตรงนู้นซิที่มันไม่มีพวกฉากนั่นโน้นนี่นี่ครับวิ่งออกไปข้างนอกเก้าสิบเฟรมเลยนะ เอาละประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันเลยมาต่อครับจี้กันเลยนะครับ ด่านทะเลทรายด้วยโอ้โห อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า adpok ปรับการตั้งค่าอะไร ฟูบอืมลื่นหัวแตกจริงๆโอ้ยใครเนี่ยว่าใครวะหน้า setting ครับผมพาม ultra ครับนี่ เป็นไงด่านทะเลทราย แปดสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรมคือลื่นหัวแตกครับทุกคน ซี พี ยู ทำงานแค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เองการ์ดจอทำงานเต็มที่ครับผม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ very low frame rate น่าจะแตะเป็นร้อยเฟรมเลยมั้งครับเนี่ย คานก่อนคานก่อน นะครับโหร้อยสี่สิบเฟรมร้อยห้าสิบเฟรม ไปหาซื้อหน้าจอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ได้เลยนะผมอย่างหน้าจอที่ผมใช้อยู่ก็นี่ครับ BenQ Mobius หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับโอ้โหมองภาพตอนเล่นเกมนี่คือลื่นหัวแตกครับผมฟินฟินกันไปเลยหน้าจอนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ เก้า เก้าพันนะถ้าแบบเป็นราคาโปรอ่ะถ้าได้ช่วงราคาโปรแต่ถ้าไม่โปรก็จะตกประมาณหมื่นต้นๆใช้ดีมากสีสวยสดงดงามนะครับ อันนี้ พับจี โหร้อยหกสิบเฟรมชิวๆเลยครับผมปรับสุดก็ได้ ultra ก็ได้ได้หมดเลย แล้วแต่ว่าใครจะเล่นกันนะผมอยาก ปรับการตั้งค่าแบบไหน ได้หมดถ้าสดชื่นโอ้ยเมื่อกี้เห็นแบบเฮ้ยเอ้ยทำไมเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนไดโนเสาร์วะเออตรงเนี้ยเฮ้ยเหมือนไดโนเสาร์จริงนะ เฮ้ยยกอ้อ ตุยเลยอ่ะเดี๋ยวไปต่อเกมต่อไปกันเลยมาต่อเกม SCUM กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าผมลองปรับ Epic ดูนะ ไหวหรือเปล่าน้อโอ้โห เฮ้ยนวงนวงนวงเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอ ซี พี ยู ประมวลผลก่อน อ่ะ พอได้แล้ว จ้าเอ๋ โห ซี พี ยู กินแบบหนักหน่วงจริงอะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยการ์ดจอก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมว่าเกม SCUM ยังปรับ Epic ไม่ค่อยไหวอะเออมัน สี่สิบ เฟรม ห้าสิบ เฟรมนะครับ เดี๋ยวเอาเท่าที่ไหวแล้วกัน เราลอง high ดูก่อน จะเกินสัก หกสิบ เฟรมไหม high เหรอ high ก็ ยังนะยัง ไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่ medium ล่ะ โหเกม SCUM นี่แบบ กินสเปคการ์ดจอจริงครับผม อ่าก็ ก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยแตะหกสิบนะแต่ก็ แตะหกสิบแบบปรับปลายนะผมว่า โอ้แต่ภาพสวยนะ เออเอ้ยได้อยู่นะปรับ medium นะครับ อ่ะลื่นหัวแตกเอา low แล้วกัน SCUM นะครับผม medium low นะ กำลังดี นี่ครับนี่เป็นไงผมไปแอบฟาร์มมาเมื่อวันก่อน ดูแบบเป็นผู้เป็นคนกับเขาบ้าง เห็นไหมมีกระโปรงกระเป๋ามีหมวก มีที่แบบเอออุดเสียงปืนดังอะไรเงี้ย มีอาวุธยังไม่มีนะครับยังไม่มี วันก่อนไปตีไปตีซอมบี้ โดนซอมบี้ฆ่าตายครับผมอุตส่าห์ได้พั่วมาอย่างดีเลย อ่าเนี่ยครับ frame rate เก้าสิบ เฟรมหนึ่งร้อย เฟรมอยู่พวกสิ่งก่อสร้างอยู่แถวแบบต้นมงต้นไม้อ่ะเห็นแวบๆมีหน้ากากเห็นด้วยเห็นไหมมีหน้ากากด้วยอ่ะพอ ซี พี ยู ประมวลผลนะครับ ก็ อุ้ยตกใจเสียงยาก ซี พี ยู ก็ใช้งานประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ไอ สาม ไหวนะครับแต่แค่ช่วงเข้าเกมไม่ได้อาจจะประมวลผลนิดหน่อยนะครับแล้วก็การ์ดจอก็ทำงานประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าโดยรวมแล้วเกม SCUM ก็ เล่นได้สบายครับผม เอ้ยบ่อน้ำอะไรเนี่ย เช็คได้ไหมเช็คไม่ได้ คุยขยะคุยขยะ โอ้ย มีแล้วบ้าง เก็บเก็บ ใส่มือไม่ได้ด้วย อะไรอ่ะ กินเหรอ เอากินกินกิน โอ้ยแอปเปิลเน่า แถวนี้ไม่มีซอมบี้แฮะไปไหนหมดไม่รู้ เอาละเกม SCUM ก็ประมาณนี้เลยนะผมหอมปากหอมคอนะครับผมเล่นได้สบายเอาละแล้วก็มาเล่นกับเกม VALORANT เลยกับปันว่าก็คือปรับสุดเลยนะครับ ลิ้นรัวไปไหนเนี่ยล่าสุดนี่กัดลิ้นตัวเองแล้วนะ ฮู้ ลื่นปื๊ดภาพสวย คมสุดๆ frame rate สองร้อย frame up นี่ยิงไปเลยกระบาลแตก โอ้อะไรวะไม่โดนเลยอ่ะ เซ็ง เฮ้ย นี่แน่ นะครับบอกเลยว่าเล่นลื่นแทบทุกเกมปรับการตั้งค่าให้เหมาะสม พร้อมลุย stream ได้ด้วยนะเครื่องนี้ใช้การ์ดจอยิง stream นะครับโอ้ย โอ้ย โห โอ้ my god เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ sniper เหรอต้องโดนกระโดดยิงนี่ด้านไปเลยหัวแตก อุ้ยอุ้ย นี่ นี่ ช่วงนี้เขา top form นี่เอาว่ะ เดี๋ยวตายแล้วนี่ไปแล้ว ฟุกปะนอฟุกปะนอ โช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  ต้องเล็งเป้าไว้ที่หัวก่อน นี่ผมจะโหด จนแบบเขาหาว่าใช้โปรปะเนี่ย เอาไปไหนกันหมดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โห วิ่งมาตายชัดๆเอาละครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าสนใจสเปคนี้ก็สามารถ add ไลน์ทักมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมหรือว่ามีงบประมาณ สองหมื่น ต้นๆมีเนี่ยมีงบมากกว่านี้ก็สามารถทักมาได้เลยผมทุกสเปคปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการนะผมมีเคสให้เลือกมากมายอัปเกรดชุดนงชุดน้ำอัปเกรดชุดระบายความร้อนได้หมดเลยนะครับผมขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆนะผมอยากได้แบบไหนขอให้บอกนะครับผมมีผลงานเยอะแยะมากมายนะครับอุ้ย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 อย่าพึ่ง เฮ้ยชุบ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 อุ้ยกำลังติดใจได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยที่หนึ่งเล่นต่อนี่เฮ้ยสามอันดับว่าน่าเล่นต่อว่า กำลังฮอตกำลังฮอต ฮอนได้นี่ฮอน จ้าเอ๋ มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ถ้าถ้าแบบเออสามอันดับอ่ะ เฮ้ยอือหือเอาละหนทางยังอีกยาวไกลเดี๋ยวผมขอตัวไปอัพคลิปก่อนเดี๋ยวมันจะดึกเกินไป นะครับสวัสดีครับ